มาครับ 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 ส้าคัวในครับผม เน้นตับเป๋นหลักนะครับ คัวในบ่ต้องหลายเนาะ จิ๊นบ่ต้องใส่นะครับ เริ่มแรกก็ซอยคัวในกั๋นก่อนเลยครับ ตับนี่ผมใส่สดๆ นะครับเนอะ ผ้าขี้ริ้วนี่ก็เดี๋ยวแบ่งไว้โรยหน้าสักหน่อยเนาะ สดๆ นะครับ ตี้เหลือก็ซอยครับ เดี๋ยวไปลวก จะไคร้เอามาซอยไว้เลย ลูกโดดนะครับ พริกแดงเนาะ เพิ่มความเผ็ดครับผม ต้นหอม ผักป้อม ผักไผ่ครับ อันนี้ขาดตึงบ่ได้เนาะ ส้าจิ๊นลาบจิ๊นบ้านเฮานะครับ ซอยเตรียมไว้ก่อน ทุกอย่างก็ตักรอเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปก๋นพร้อมกั๋นเนาะ ตั้งน้ำจ๋นเดือด เอาเพี้ยลงไปต้มเนาะ เสร็จแล้วก็ตักผักไว้ก่อนครับ คัวในตี้เฮาซอยไว้ ยกเว้นตับนะครับ เอาลงไปลวกเลยเนาะ ลวกหมอกสะดุ้งครับ ตักออกเลย ละไว้หื้อมันเย็นก่อนเนาะ ก่อนจะไปก๋นส้านะฮะ มาเน้อ เดี๋ยวเริ่มก๋นส้ากั๋นเลยครับ คัวในตี้ละไว้จ๋นเย็นแล้วนะฮะ น้ำเพี้ยต้มครับผม ต้มเมินไปหน่อยกั๋นนี่ <laughs> โอ้ มันแตกครับ มันแตก เลือดครับ ชูรสตามชอบ เกลือนิดหน่อย ของดีขาดบ่ได้ พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงครับ 250 กรัม 80 บาท ก้าจัดส่งเริ่มต้นตี้ 40 บาทเน้อครับ ของมันกู้กั๋นครับผม ดีงัวแต๊ เอาหยังมากิ๋นแลงนะครับ 50 ml 50 บาท ถ้าซื้อไปกู้กั๋นนี่ คุ้มกว่านะ เพราะว่าก้าจัดส่งกึ๊ดรอบเดียวเนาะ สนใจ๋สั่งซื้อ ตักแชทหาเพจเอาหยังมากิ๋นแลงได้เลยครับ ดีงัวครับ เพิ่มความขม ก๋นหื้อเข้ากั๋นเลยเนาะ เอา <laughs> น้ำลายปุ๊ หอมขนาดครับ หอมจะไคร้ หอมผักไผ่ หอมพริกลาบนะครับเนาะ โอ้โห กับข้าวนึ่งอุ่นๆ ฮ้อนๆ นะครับนี่ <laughs> จักเข้าลงนี่ขนาดดูเมนูนี้